ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตอน หลวงปู่สวงช่วยแค่พริบตาเร็วกว่า สี่จี ห้าจี แม่ดาวเป็นอีกท่านหนึ่งที่มีความศรัทธาหลวงปู่สวงเป็นชีวิตจิตใจ เพราะจากการประมวลเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา จะเป็นใครไปไม่ได้ที่เข้ามาช่วยได้เร็วขนาดนี้ ในยามที่ท้อแท้ขัดสนเงินทอง แม่ดาวยังเป็นที่ปรึกษาชี้ดวงชะตาให้กับแวดวงน้องๆเพื่อนๆร่วมงาน ถึงขนาดที่ว่า แม่ดาวยังเคยพูดว่าถ้าเดือดร้อนลำบากไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครมีแค่ทางเดียวไปขอหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ ที่วัดเทพสรธรรมารามบายตึกเจียที่ปทุมธานี เพราะหลวงปู่เมตตาช่วยเหลือได้ไวกว่า สี่จี ห้าจี เสียอีก ถ้าหากว่ามีบุญสัมพันธ์กับปู่นะ เรามารับฟังเรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่สวง ที่เพราะอะไรที่ทำให้แม่ดาวถึงมีความศรัทธาหลวงปู่สวง อย่างหาที่เปรียบมิได้ เรามารับฟังแม่ดาวเล่าถึงเรื่องหลวงปู่สวงกันไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกนกวรรณอันตระโลกค่ะ
ครับผมเอออยู่ที่ไหนฮะเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านโนนศาลาตำบลก้านเหลืองอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นค่ะ
แล้วเออครั้งแรกนี่ที่เห็นหลวงปู่แล้วก็ศรัทธาหลวงปู่เนี่ยพบเห็นหลวงปู่ยังไงที่ไหนจากที่ไหนฮะ
อันนี้นะคะขอเล่าย้อนนิดหนึ่งได้ไหมคะขออนุญาต
ได้ได้
นะคะเอ่อแต่จะไม่เอ่ยชื่อถึงบุคคลที่สามนะคะ
ครับผม
อ่าเพราะยังไม่ได้ขออนุญาตเขาตอนนั้นอ่ะป้าน่ะทำรายการโทรทัศน์เป็นพิธีกรแต่ไม่ใช่ช่องในไทยนะช่องต่างประเทศทีนี้เขาก็จะให้เราไปหาหลวงพ่ออะไรหลายๆหลวงพ่อที่จะเอามาตรงนี้อยู่ๆก็มีคนมาแนะนำค่ะบอกว่าเขาจะเรียกว่าแม่ดาวเขาบอกไปนี่ไปนี่วัดตรงนี้ตรงนี้ตรงที่คลองประปาที่วัดทุกวันนี้ที่องค์ท่านสีทองอะค่ะ
คือหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ วัดเทพสรธรรมารามบายตึกเจีย
ใช่ค่ะแล้วทีนี้แต่ว่าเขาคนที่เล่าน่ะเขาศรัทธาหลวงปู่อยู่แล้วเขาบอกว่าแม่ดาว แม่ดาวฟังนะครับถ้าแม่ดาวเชื่อมั่นศรัทธาในพุทธศาสนาแม่ดาวลองสื่อสารกับหลวงปู่ดูนะ แต่แม่ดาวอาจจะต้องฝันเห็นไฟหรือความร้อนอะไรสักอย่างก่อน เออและแม่ดาวค่อยไปแต่ถ้าหลวงปู่มาหาแม่ดาวนะมันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเราก็เอาละสิได้เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ศรัทธาอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งพอเห็นรูปหลวงปู่สวงที่เขาให้คือรูปหลวงปู่จะเหมือนคุณตามากค่ะเพราะคุณตาก็เป็นคนศรีสะเกษค่ะอืม หน้าตาของคุณตาของแม่ดาวเนี่ยค่ะคล้ายกันมากกับหลวงปู่สวงเห็นแล้วคือเราจะผูกพันกับคุณตามากค่ะเราก็อุ๊ยทำไมเหมือนคือมันคือพ่อใหญ่เขาแถะอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles>
ก็เลยเกิดความศรัทธาก็อุ้ยไปเว้ยพอออกจากรายการเสร็จก็เตรียมทีมงานไปเชื่อไหมคะรถที่แม่ดาวซื้อมามันเป็นรถใหม่ แต่วันนั้นที่เราขับไปวัดนะคะเทพสุธรรมารามในวัดพระอาจารย์เทียนชัยค่ะ
ครับ
แอร์ร้อนมากค่ะร้อนแบบอะไร รถเราดีๆอยู่มันจะมาแอร์พังได้ยังไงนี่
ลืมเปิดสวิตช์ของแอร์หรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ค่ะเปิดแอร์ตลอดคือเปิดแอร์จนเปิดแอร์จากที่เอ่อจากลาดพร้าวไปจนถึงคลองประปาพอจะเลี้ยวเข้าทางวัดนะคะพอไปถึงแยกที่จะเลี้ยวตรงนนทบุรีเข้าคลองประปาจากแจ้งวัฒนะไปมันร้อนขึ้นมาเลยค่ะแฟนก็บ่นแฟนเขาก็จะแบบเอ้ยเธอเราก็ว่าเรา ไม่ได้ทำอะไรมันนี่นาแอร์เราก็เพิ่งเติมน้ำยามามันจะเป็นไปได้ยังไงรถเราก็ยังใหม่อยู่ทำไมมันร้อนอย่างนี้แต่เชื่อไหมคะมันเหมือนอะไรสักอย่างมาสื่อสารบอกว่าเฮ้ยหลวงปู่สวงมารับ เพราะว่าน้องที่เขาให้ภาพมาเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันจะเจอเรื่องอย่างนี้ถ้าสื่อสารกับหลวงปู่ได้เราไม่รู้ว่าเราสื่อได้ไหม
อืม
แต่เราร้อนพอไปถึงวัดเชื่อไหมคะว่าแอร์รถติดค่ะแล้วเราก็ก็ถ่ายทำรายการแล้วก็เอาเตรียมไปออกรายการอันนั้นคือประวัติที่รู้จักท่านมาแล้วก็นับถือท่านมาตลอดเลยค่ะไม่ใช่นับถือเพราะว่าปาฏิหาริย์นะคะตอนนั้นน่ะตอนแรกอ่ะนับถือเพราะว่าเหมือนคุณตามากหน้าตาพิมพ์เดียวกันเลยแล้วพอไปเจอปาฏิหาริย์พอน้องเขาบอกว่าถ้าแม่ไม่เจอไฟไม่ฝันเห็นไฟแม่ก็จะเจออะไรสักอย่างที่มันร้อนๆเพราะหลวงปู่ท่านเพ่งกสิณไฟ
อืม ครับ อืม ครับ
บอกอย่างนี้พอไปแล้วนะคะหลังจากนั้นก็นับถือท่านมาตลอดจนมามีก็แบบมันก็จะมีเหตุการณ์บ้านเมืองแล้วเนาะเขาทำให้ไม่ได้จัดรายการต่อ
ครับ
นะคะแต่ทุกวันนี้เมื่อสามปีที่แล้วย้ายจากขอนแก่นออกจากกรุงเทพมาแล้วก็มาอยู่ต่างจังหวัดและย้ายจากขอนแก่นไปอยู่สกล
อืม โอ้โฮ
ไปอยู่บ้านแฟนค่ะพอดี
อืม
หลังจากที่แฟนเสีย
อืม
เอ่อเราก็คือไม่ได้มีลูกด้วยกันไม่ได้จดทะเบียนกันเราก็เลยเอ๊ะทำยังไงเราอยู่ต่อไม่ได้เพราะแฟนตายแล้วก็จะต้องกลับบ้านแต่ตอนที่ไปอยู่กับแฟนนะคะก็มีน้องๆคนที่ยังศรัทธาเรายังคุยกับเราอยู่ก็ช่วยกันหาเงินให้ให้ทำบ้าน
อืม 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 อืม
ทีนี้ก็ทำจนเสร็จเกือบจะเสร็จอะค่ะแต่ไม่เสร็จดีแต่แฟนเสียก่อนก็เลยจะย้ายกลับมาแต่เชื่อไหมคะวันที่ย้ายมามันช่วงโควิดนะคะย้ายมาวันที่เจ็ดมีนา
อืม
ก็ แม่ดาวก็ เสียใจมากก็คือหาเงินค่ารถไม่ได้เลย
โอ้
ทำยังไงดีอ่ะ คือเราต้องเหมารถกลับบ้านขอนแก่นต้องขนของกลับอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เอาตรงๆนะคะเพราะช่วงนั้นมันก็เป็นโควิดทุกอย่างมันจะเงียบแล้วธุรกิจเราที่เราทำไอ้นู่นไอ้นี่มันก็ไปไม่รอด
อื
เอาทำไงดีก็นึกถึงหลวงปู่ปักธูปเลยค่ะ
ม
นึกถึงหลวงปู่ขอความช่วยเหลือจากหลวงปู่ดีกว่า ก็มีเพื่อนช่วยให้เงินค่ารถมาค่ะก็ได้เหมารถกลับบ้านได้สำเร็จอันนี้ปาฏิหาริย์ที่หนึ่งนะคะ
อืม ครับ
พอปาฏิหาริย์ที่สองเดือนพฤษภาที่เจอคือหลังจากที่ย้ายกลับมาก็คือก่อนนั้นเมื่อสองปีที่แล้วก็ซื้อบ้านไม้ไว้หนึ่งหลังนะคะอันนี้อัศจรรย์อันนี้มันเกิดมาตามทีหลังในเรื่องของราคาบ้านแล้วก็ซื้อบ้านไม้ไว้หนึ่งหลังอยากจะมายกเอ๊ะแล้วทำไงเราไม่มีเงินสักบาทแล้วเราจะยกได้ยังไงพอดีเพื่อนที่ช่วยค่ารถมาจากกรุงเทพอะค่ะ
อืม อืม
เขาส่งเงินมาจากกรุงเทพเขาก็ถามเขาคุยเราก็คุยให้เขาฟังว่าเรากลับขอนแก่นแล้วจะไปใช้ชีวิตยังไงไปทำยังไงแบบไหนก็ว่าเออจะไปเริ่มต้นปลูกบ้านเพราะมันเป็นบ้านไม้ถ้าเรารื้อแล้วเราไปกองไว้ปลวกมันก็ต้องกินอะไรอย่างนี้เราให้เขาฟังเราก็เล่าแล้วก็ลืมแล้วค่ะแต่พอวันที่วันที่จะยกบ้านเชื่อไหมคะแม่ดาวมีเงินอยู่แค่แปดสิบบาท
อืม อืม หือ
เอาจริงๆนะคะมีเงินอยู่แค่แปดสิบบาทกูจะทำยังไงแต่ไม่รื้อก็ไม่ได้ไม่ยกก็ไม่ได้เพราะว่าซื้อบ้านกับเขาทิ้งไว้นาน
อืม อืม
เขาเจ้าของบ้านที่เราซื้อต่อจากเขาเขาก็อยากได้ที่เขาเพื่อที่ไปปลูกบ้านต่อหรือทำอะไรก็ตามเมื่อเราซื้อแล้วสองปีแล้วทำไมไม่รื้อเราก็กดดันนะคะแล้วก็ตั้งจิตอีกเพราะว่าจะท่องคาถาหลวงปู่สวงอยู่แล้วค่ะ
อืม อือฮึ
ท่องทุกวันอยู่แล้วเขาบอกหลวงปู่จ๋าหนูจะทำยังไงให้หนูได้มีเงินอ่ารื้อบ้านแล้วก็ปลูกบ้านด้วย
อืม
มันก็เงียบไปใช่ไหมคะแต่มีเงินอะรื้อบ้านมีค่ะได้ค่ารื้อบ้านอะก็ก็มีมาจ่ายเขานะคะมันมาแบบอัศจรรย์เลยอยู่ดีๆก็มีคนมาสั่งของสั่งซื้อกระถางปกติแม่ดาวก็จะปั้นกระถางปูน handmade ขายเออก็มีคนมาสั่งซื้อก็ได้ค่าไอ้นี่ก็ขอบคุณหลวงปู่แต่มันใกล้ถึงวันได้ฤกษ์แล้วที่จะต้องปลูกบ้านมันไม่มีเงินเลยใช่ไหมคะก็ร้องไห้เอาที่ที่ดินเจ้าบ้านหลังเนี้ยจะไปจำนองที่ไหนมันก็ไม่มีใครรับค่ะเพราะเขาบอกว่าเป็นที่บ้านเขาไม่เอาถ้าที่นาเขาเอาไอ้ที่นาเราก็เอาพูดตรงๆมันก็ไม่มีใช่ไหมคะไม่มีโฉนดอะไรอย่างนี้ทำยังไงดีวันนั้นมานั่งร้องไห้ตรงที่ดินแผงนี้ที่ปลูกบ้านเสร็จแล้วนะคะ
อืม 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 อืม
ทีนี้ไม่ได้ปักธูปเก้าดอกหาหลวงปู่ค่ะเอากำมือหนึ่งแล้วก็บอกหลวงปู่ถ้าคุณงามความดีที่หนูทำมามันไม่เกิดหนูจะไม่ทำอีกต่อไปแล้วพูดไปก็ร้องไห้ค่ะแต่ก็หนูมั่นใจว่าหลวงปู่ต้องช่วยหนูเชื่อไหมคะก็ปักธูปลงไปก็เรียกช่างเข้ามาบอกตั้งบ้านขึ้นเลยถึงเวลามันจะมีเงินมาเองแหละฉันเชื่อเพราะว่าปู่มาเข้าฝันฉันแล้วมันไม่ได้ฝันอะไรนะคะฝันเห็นแต่แบบเหมือนเหมือนเราฝันเห็นสิ่งดีๆค่ะแล้วมันก็มีอยู่เช้าวันนั้นก่อนที่จะปลูกบ้านนะคะเห็นมีพระองค์หนึ่งเดินผ่านเดินจริงๆนะคะตาเนื้อเห็นไปเพราะปกติแม่ดาวจะจะชอบทำใส่บาตรทำบุญเป็นปกติ
อืม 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 อืม
แล้วก็เดินผ่านไปเอ๊ะลงมาจากวัดตอนไปถวายจังหันมีพระองค์หนึ่งเดินมาท่านแต่งตัวมอมแมมแต่หนุ่มค่ะอายุสามสิบห้าปี
อืม
เราก็เอ๊ะถ้าจะเดินสวนตรงนี้ ขอโทษนะคะ ตอนนั้นป้าดาวก็ปรามาสไปในใจว่าพระบ้าหรือเปล่าเนี่ยทำไมแต่งตัวมอมแมมแล้วก็เดินโซซัดโซเซถือไม้เท้ามา
อืม
แต่ก็ดูคล่องแคล่วอะค่ะ เหมือนเหมือนจะเซ เดี๋ยวนี้มันก็จะมีข่าวพระติดยาบ้าเยอะใช่ไหม
<laughs> ใช่
แม่ดาวก็ข้ามถนนไป ข้ามไปอีกฝั่งนึงแล้วก็เดินสวน
แม่ดาวเกิดความสงสัยในตัวของพระหนุ่ม ที่ครองจีวรเก่าๆมอมแมม ถือไม้เท้า เดินแบบลักษณะเซเซเล็กน้อย ในใจคิดอยากที่จะเผชิญหน้าแบบตรงๆ เพื่อให้คลายจากความสงสัย เดินข้ามถนน เพื่อหวังอยากจะเห็นหน้าพระรูปนั้น แล้วสอบถามที่มาที่ไปของท่าน แม่ดาวต้องตกใจ และคิดในใจว่า มันเป็นแบบนี้ได้ด้วยเหรอ อะไรที่ทำให้แม่ดาวต้องแปลกใจ ต้องติดตามชมในคลิปหน้าครับ อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ